สนับสนุนโดยโฮมี่กาลาดจังหวัดเชียงใหม่บริการล้างสีดูดฝุ่นเคลือบสีเคลือบเซรามิกเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องยางล้อแม็กฟิล์มกรองแสงและจำหน่ายอุปกรณ์แคมปิ้งเดินป่าโทร 093-234-3388 LN85 นะครับมาแล้ว LN ยางกอไก่ อาวุธเขาบอกไม่มีอะไรมีเต็นท์หลังคามานะครับ มีเต็นท์หลังคามาถ่วงท้าย กดให้หนัก ยางกอไก่ เป็นไมตี้เอ็กซ์นะครับหัวเดี่ยวแล้วมาแปลงเป็น ขับเคลื่อน4ล้อ นะครับ หลับปูนส่งเข้าประกวดครับ เอาน้ำย่อยก่อนไหมเอาเนินนี้ก่อนไหมเอาน้ำย่อยก่อนน้ำย่อยก่อน เอาเนินนี้ก่อน เอาน้ำย่อยก่อนเรียกกำลังใจก่อนเรียกกำลังใจก่อน พี่ล็อกประตูด้วยนะพี่นะ โอเค อันนี้เราจะเรียกน้ำย่อยก่อนนะครับ คันนี้ จะเอามุมไหนนะครับ โอ้ ไม่ง่ายนะครับอันนี้ ลองใหม่ครับ ล้อหน้าขวาซ้าย ไม่ง่ายครับไม่ง่ายครับ ลองค่อยๆค่อยๆเยอะไป มันใกล้แล้ว เป็นระบบขับสี่อิสระครับมันจะประมาณนี้นะ โอ้ย <laughs> อันกลางแล้ว นี่นะครับ อันนี้เลือกลายสูงสุดแล้วนะครับ ลายยากสุด เพื่อนสมาชิกมอไซค์ก็เริ่มมากันแล้วนะครับ ลายนี้ทะแยงขึ้นนะครับยางกอไก่ฟรีล็อก โอ้โห โอ้ยโอ้โห สู้ไว้สู้ไว้ เอาเว้ยโอ้โห ระบบอิสระ ยางกอไก่เลือกลายใหม่โอ้โหไก่ละไก่ละไก่ละ ไก่ละโอ้โห ข้างหน้าเป็นแหนบนะครับหลังก็แหนบเป็นคานแข็งครับ สู้ใหม่เทค รถคานรถคานโอ้โหเหลี่ยมบังคับเหลี่ยมบังคับ เหลี่ยมบังคับมันไปลงหลุม พักลบก่อนนะครับ ขึ้นลายไหนครับ ขึ้นลายหนึ่งก่อน อันนี้ LN มันดูยังไงอะ
ดูรหัสคัสซี
85เหรอ
85 ครับเป็นไมตี้ธรรมดา
แล้วมัน 106 แล้ว106คืออะไร
106 คือรถคานแข็งตัวจริง
อันนี้คานแข็งไง
คานแข็งปลอม
อ๋ออันนี้คือเอาไมตี้เอ็ก
มาวาง
มาวางอ๋อจริงๆก็คืออันนี้รหัสจริงๆคือ
85 ครับ
LN85 อ๋อครับครับครับ นี่ยางกอไก่นะครับนี่ นะยางกอไก่ เห็นเล็กๆอย่างนี้นะครับประหยัดน้ำมันสู้ได้นี่บั้งเอา2 นิ้วเลยนะนี่2 นิ้วเลยโอ้โหบั้งเฉาะ บั้งเฉาะถือว่าใช้ได้นะครับ เรียกว่ายางป่าไม้อ่ะนะเราจะคุ้นชินกันยางป่าไม้ นะครับ เนี่ยผิวด้วยเบาด้วยนะครับแล้วเนี่ยเอานิ้ววางได้เลย2 นิ้วเขาเรียกยางกอไก่นะฮะ
แต่ไม้ยกพวงมาลัยหน่อย
สนใจร่วมทริปคาราวานรถยนต์ 4x4 ผจญภัยลาวใต้ สัมผัสความยิ่งใหญ่ของน้ำตกเซพะ น้ำตกเซปองไล ต้องใช้รถยนต์ 4x4 เข้าไปสัมผัสเท่านั้น ชมน้ำตกคอนพะเพ็งอันยิ่งใหญ่ น้ำตกหลีผีอันเลื่องชื่อ น้ำตกตาดเยื้อง น้ำตกเซกะตามโต๊ะ นั่งเรือล่องเที่ยวแม่น้ำโขง ชมโบราณสถานปราสาทหินวัดภู สัมผัสไอหนาวที่ราบสูงโบลเว่น ขับรถยนต์ 4x4 ลุยให้สนุก แล้วมากินหรูอยู่สบายกับโรงแรมชั้นเลิศ ร่วมเดินทางไปกับบก.วิเชษฐ์คาราวาน สนใจ Line ID @TMX1972Z